มีคนบอกเฮาว่าสักมื้อหนึ่งเฮาสิพ้อคนที่แม่นในเวลาที่แม่นค่ะพี่น้อง แต่มันก็มีคนบอกว่าคนที่เฮาพ้อมื้อนั้นน่ะ มันสิแม่นตลอดไปบ่สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนอยู่กับข่อยช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้ามีชื่อเรื่องว่าคือเธอตอนที่1จุดเริ่มความรัก เรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้นที่สายคิมข่อยสิเอิ้นเลาสั้นๆคิมพี่น้อง ตอนนี้เรากลับมาจากลอนดอนค่ะมาฮอดเมืองไทยแล้ว ซึ่งนัดพ้อกันกับลีตาหมู่ฮักของเรานั่นล่ะ ทั้งสองพ้อกันก็เข้ากอดกันด้วยความคึดฮอดค่ะ แล้วก็แลกเปลี่ยนห้องกันซะเดให้ลิตาไปอยู่ลอนดอนค่ะพี่น้อง ส่วนคิมเองสิไปใช้ชีวิตเป็นลิตา อยู่เฮือนเป็นลิตาค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขจัก10มื้อค่ะ บานที่นี่ก้าวกล้าขอสิเอิ้นสั้นๆพระเอกของเฮาก้าไอ้ก้าเองก็มาส่งผู้สาวค่ะ แยมส้มผู้สาวเป็นแอร์โฮสเตสค่ะพี่น้องมาส่งที่สนามบินซันเดพอแต่ส่งผู้สาวแล้วแล้วก็กลับเมือซันเดแยมส้มค่ะ ว่าสิไปบินก็บ่แม่นเด้ บานที่นี่ก็มาหาผู้บ่าวค่ะ ไปนำเขาเซยเลยเลี้ยวหลังไปแป๊บเดียวขึ้นรถกับผู้บ่าวไป ในส่วนของคิมเองพี่น้องได้แผนที่พร้อมกุญแจเฮือนมาแล้วค่ะ ก็คือรถแท็กซี่เพื่อสิไปเฮือนค่ะ พอมาฮอดเฮือนก็เห็นว่าลีตานะซื้อโทรศัพท์ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกับโหลดแอปหาคู่แล้วก็เลือกผู้ชายในแอปมาไว้5-6คนนั่นละเรียบร้อยพร้อมกับเว้ากันเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ในตอนนั้นเองโตคิมเองก็โอ๊ยจักอีหยังเนาะหือข่อยก็บ่มักแนวนี้เนาะในฝั่งหนึ่งไอ้เข้มลูกน้องของไอ้กาค่ะบ้านเราก็เอารูปของไอ้กานั่นล่ะขึ้นโปรไฟล์เพื่อเว้ากับผู้สาวค่ะพี่น้องและหนึ่งในนั้นก็คือคิมคือกันล่ะลิตาเองหยอกไปหลายความค่ะไอ้กาแล้วยังมาพ้อไอ้เข้มกำลังเล่นแอปอยู่พอดีกับเขาด่าคันทันทีเลยว่าโอ้ยเอารูปกูไปใส่จังได๋ค่ะเขาจับมาเสียจังได๋บักพากมึงนี่เช้ามื้อต่อมาโตคิมเองก็ออกใช้ชีวิตค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาเด็กน้อยแถวสถานีรถไฟซื้อก๋วยเตี๋ยวสู่กินซะเด้พอแต่ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แล้วค่ะพี่น้องก็แล่นเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้เด็กน้อยอยู่ทางรถไฟเฮ็ดกระเป๋าเงินตกอยู่ทางรางรถไฟแหละพี่น้องคิมเองน่ะก็เข้าไปร้านขายของไปพ้อกันกับกาอีกก็เลี้ยวเบิ่งโอ้ยบักอันนี้เองนี่บักอันนี้ตัวนี่บักอันนี้ตัวนี่ที่มันอยู่ในแอปว่าซั่นโตกาเองก็เลี้ยวเห็นคิมเอ้าอีสะก้อยอีสะก้อยตัวนี่มันมาเฮ็ดหยังวะตัวคิมเองก็เลยฟ้าวจับกระป๋องน้ำค่ะพี่น้องแล้วก็แล่นไปจ่ายเงินค่ะ แต่มาฮอดหม่องจ่ายเงินเงินก็บ่มีเสียไปแล้วค่ะ เราก็เลยว่าเราบ่ซื้อดอก เราก็เลยฟ้าวแล่นออกไปหาหม่องเก่าโตกาเองก็เลยเลียวเห็นโอ๊ย16 บาทมึงก็ยังบ่มีเงินจ่ายอยู่เนาะโอ้มึงมาตั๋วบักเข้มคักๆว่าซั่นเราก็ย่างหากระเป๋าเงินค่ะพี่น้องย่างหาจังไดก็บ่พ้อจนรถมอเตอร์ไซค์ค่ะขับมาสิเฉี่ยวดากเอาซั่นแล้วกล้าย่างมาพ้อก็ดึงไว้ทันทีโตกล้าเองก็แยกย้ายค่ะพี่น้องพร้อมกับเอาเงินมาให้แม่ค้าโรตีนั่นล่ะเพื่อว่าผู้ใดบ่มีเงินกินข้าวบ่มีเงินกินหยังก็มากินโรตีนั่นล่ะซื้อไว้ให้คนกินค่ะบ้านที่นี่โตเล่าเองย่างมาพ้อพอดีเงินทองข้อยก็หาบ่พ้อจักไปทางใด ค่ะพี่น้อง เงินของคิมหาบ่พ้อแล้วผ่านมาฮอดแม่ค้าโรตีก็ให้ฟรีทันที2อันค่ะ ด้วยความที่หิวเนาะก็กินโรตีไปซะอันนึงอันนึงก็ไว้ในกระเป๋าค่ะ ในส่วนของไอ้กาเราเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมาก็เอามาซ่อมนั่นล่ะบ้านที่นี่มันก็มีรถคันหนึ่งค่ะ บอกว่าเอามาซ่อมให้เมียนั่นล่ะพอแต่เปิดท้ายรถขึ้นมาพี่น้องเอ้ยก็เห็นกระเป๋าเอ้ากระเป๋าคือแย้มส้มเลย ของผู้สาวข่อยนี่ตัวบ้านโตเข้มก็เลยว่าอุ้ยบ่แม่นเราขึ้นเครื่องบินแล้วเราสลับกระเป๋ากันติ เดี๋ยวถ้าให้เราบินแล้วๆจังโทรหาเลาซั่น บานี่ทรงสิทธิ์ผู้เป็นพ่อของคิมก็โทรหาลูกด้วยความเป็นห่วงค่ะบ้านโตคิมเองก็บอกว่าโอ้ยตายแล้วพ่อข่อยโทรมาย่านฮู้ว่าอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้องก็ตั๋วไปค่ะ จนได้วางสายไป โตเข้มเองก็พยายามหาค่ะ เห็นรูปของแย้มส้มพี่น้องนักสืบโซเชียลค่ะ ใส่แว่นตาเห็นรูปผู้ชายซูมเบิงซูมเบิงอ้าวมันไปกับบักห่านี่ตัวนี่ โตกาเองก็เลยว่าโอ้ยตายแล้วกูต้องไปนำหามันอยู่เฮือนว่าซั่นพอแต่เปิดประตูเฮือนมากับพ่อคิมพอดีค่ะ โตคิมเองก็ว่าเอ้าจะมาได้จังได๋ในเฮือนหมู่ข่อยเอ้าหมู่ข่อยเป็นไผเป็นลิตาค่ะบ้านที่นี่ไอ้กาก็เลยบอกว่าบ่ได้เด้นี่เข้าของในเฮือนข่อยนี่เป็นเฮือนหอข่อยบ่พอนี่เป็นของผู้สาวข่อยชื่อแย้มส้ม แล้วคนในรูปนี่เป็นผู้ใดข่อยบ่ฮู้จักเลยเราก็ฟ้าวแล่นขึ้นไปทางเฮือนค่ะบ้านไปรื้อข้าวของก็เห็นรูปแย้มส้มถ่ายคู่กับเราพอดีค่ะพี่น้อง โอ้ยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้เราก็เลยไล่หนีคิมมึงออกไปเลยออกจากเฮือนกูไปพร้อมเอากุญแจวางไว้นั่นละโตคิมเองบ่มีทางสิสู้ค่ะเขาว่าเฮือนเขาก็เฮือนเขาตัววางกุญแจไว้แล้วก็ลากกระเป๋าออกจากเฮือนไปค่ะ บ้านที่นี่เราก็ผ่านไปเราก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเงินก็บ่มีเงินเสียค่ะ ก็เลยเขาลงจำนำเลยเอานาฬิกาเจ้าของไปจำนำไว้นั่นล่ะ แล้วคิมก็ฟ้าวโทรหาลิตา ซึ่งลิตาเองก็ฮอดลอนดอนพอดีค่ะ พอแต่โทรหาพอดีเอ้าแทนไทย ข่อยสิเอิ้นเลาไอ้แทน ไอ้แทนเองก็มาหาคิมอยู่ห้องค่ะ คิมเองก็โทรหาลิตาพอดีประจบเหมาะเลยค่ะพี่น้องบ้านนี้ไอ้ลิตาเองก็ตั๋วแทนอย่าเข้ามาเด้อพอดีแบบว่าบ่ได้ข่อยเป็นแม่บ้านข่อยเป็นหมู่ข่อยบ่อยู่ข่อยบ่นั่นบ่นี่ก็ตั๋วเลาไปบ้านก็เลยตั๋วว่าคิมน่ะอยู่มหาลัยไปอ่านหนังสือว่าซั่นบ้านไอ้แทนเองก็ว่าเข้าห้องบ่ได้เนาะก็โทรหาไอ้คิมไอ้คิมก็เลยบอกว่าอันข่อยอยู่มหาลัยนั่นล่ะเว้าให้มันสอดคล้องกันจักหน่อย แล้วก็บอกว่าอันมื้อนี้ข่อยบ่ว่างเด้อมื้อหลังจั่งว่ากัน โตคิมเองก็ฟ้าวโทรหาลิตาทันทีอันเจ้าให้จั่งใดก็เย็นนี่เฮือนนี่มันเป็นจั่งใดลิตาก็เลยฟ้าวเว้าว่าอันเฮือนน่ะนะข่อยเช่ามาโตลิตาเองก็บอกว่าเจ้าอยู่โลดข่อยจ่ายค่าเช่าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งโตคิมเองวางสายค่ะพี่น้องหลังจากนั้นก็ปิดเครื่องเลย ข่อยรู้สึกผิดกับนางหลายว่าซั่นในส่วนของพิจิกาค่ะพี่สะใภ้คนงามค่ะ ของทรงศิลป์กับลูกๆนั่นล่ะตอนนี้เองก็อยากได้สมบัติบักอย่างคักเลยบ้านที่นี่ทรงศิลป์เองก็ฮู้ว่าอันบัตรเครดิตน่ะมาถูกใช้อยู่เมืองไทย เอ๊ะผู้ใดเอามาใช้วะก็เลยถูกอายัดไปบ้านที่นี่เราก็สงสัยลูกเราก็เลยให้แทนไทยนี่ล่ะค่ะ ไปเบิ่งอยู่ห้องก็มาพ้อกับลิตานั่นล่ะพี่น้องบ้านที่นี่ก็โทรหาทันทีคิมเอ้ยพ่อมึงจับแล้วเด้อมึงเมือเฮือนค่ะ สุดท้ายคิมเองก็ต้องกลับเฮือนค่ะพี่น้อง ในส่วนของกาเองค่ะก็เปิดกระเป๋าของแย้มส้มขึ้นมาก็พ้อว่ามีแต่หนังสือป๊าดมึงสิบินแนวใดมึงตั๋วกูบักคักค่ะบ้านที่นี่ก็เห็นรูปแย้มส้มว่ากำลังสิแต่งงานค่ะบักเข็มมันเลยบอกว่าเฮาไปพังงานแต่งมันเดี๋ยวนี้บักกากระสูนแล้วโอ้ยโอหักอกกูบักคักเลยก็เตรียมสิไปพังงานแต่งของอีแย้มส้มค่ะซึ่งโรงแรมนั่นก็ถูกจัดขึ้นเป็นโรงแรมของพ่อของอีคิมละคิมเองก็เมือเฮือนเอาไปพ้อกันอยู่โรงแรมพอดีค่ะบักกาด้วยความสูนเนาะโอ้ยก็พังงานแต่งบ่ลืดถือเท่าค่ะพี่น้องเอ้ยพังไปพังมารปภ.เองก็สิเขามาตีค่ะคิมเองก็เลยเขาไปป้องไว้พี่น้องรปภ.เหลียวเห็นหน้าคิมก็หูเลยว่าโอ้ยเราเป็นไผเนาะก็เลยหนีจากค่ะบ้านที่นี่กาเองก็ได้ยินว่าอันเจ้าสาวแต่งโตอยู่ชั้นสี่ว่าซั่นบักกากับบ่ทาซาพี่น้องไปชั้นสี่หาเจ้าสาวทันที ในส่วนของทรงศิลป์ค่ะเห็นข้อมูลทันทีบักกาบักฮานี่มันเป็นไผวะก็เอิ้นคิมมาด่าทันทีว่าอีซ้ำซ้อนคือแม่มึงคักกูบอกให้มึงไปเรียนหนังสือเป็นหยังมึงคือมาหาผัวกันเนี่ยอย่างนี้มึงมั่วผู้ชายเว้าแล้วก็ตบลูกพัวหน้าหันเงือบนึงค่ะพี่น้องคิมเองก็บอกว่าโอ้ยจะแม่นเนาะเจ้าบ่เคยฟังข่อยเลยได้พออันสิ่งที่ข่อยเป็นน่ะข่อยอึดอัดแฮงข่อยอยากมีชีวิตเป็นของข่อยข่อยบ่อยากเป็นเด็กดีของพ่อแล้วข่อยบ่ไหวแล้วข่อยอยากมีชีวิตที่ใช้ชีวิตเทิงเว้าเทิงไห้ย่างออกมาล่ะพี่น้องในส่วนของกล้าเองก็มาด่าอีแย้มส้มนั่นล่ะป้ามึงก็ตั๋วเขาแท้อีห่านี่มึงมาเอาผัวไหม กูบอกแล้วให้มึงถ่ามึงตั๋วกูเฮงให้กูถ่าน่ะนะแย้มส้มก็บอกว่ากูถ่ามึงตั้งบักโดนแล้วบักภาคมึงเอ้ยมึงบอกว่าสิให้กูมีอนาคตเนี่ยกูบ่ทันได้เห็นมึงมีอนาคตจักเทื่ออยู่ มึงบ่มีปัญญาเลี้ยงกูดอกพ่อกล้าได้ยินจังสันมึงก็อีห่ามึงมักเงินแม่นบ่มึงไปนำเขาโลดพร้อมตีนถีบเจ้าบ่าวหงายเงิบค่ะโทษฐานที่แย่งผู้สาวไปค่ะบ้านที่นี่เจ้าบ่าวก็สลบไปเด้คนก็ออกนำล่าบักกาได้ที่นี่ทำร้ายร่างกายบักกาก็แล่นหนีออกมาโตคิมเสียใจจากพ่อก็แล่นหนีคือกันค่ะมาพ้อกันพอดีละพี่น้องขึ้นรถมาคิมเองก็ขับรถจักเป็นบ่เป็นละพี่น้องหมุนหน้าหมุนหลังน้ำตาก็ย้อยปกปกไปนำส้นเสาไฟฟ้าตูมหนึ่งโอ้ยรถคันงามของบักกาพังมุนแอบแหบบักกาเองก็ซูนหลายค่ะคิมเองเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ได้แต่ขอโทษค่ะบอกว่ากูสิหาเงินมาให้ดอกข้อยสิหาเงินมาใช้กาด้วยความสูนก็บอกว่ามึงบ่มีปัญญาเอาเงินมาให้กูดอก พร้อมเอากุญแจเฮือนให้เอามึงเอาไปไปเก็บของให้มันแล้วแล้วก็ไปซะโตคิมเองก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องก็เลยตัดสินใจค่ะว่าสิโทรหาพ่อเจ้าของนั่นล่ะบ้านที่นี่ก็คือพ่อตอนน้อยๆเนาะพ่อบังคับให้เรียนแน่ห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามนี่ห้ามนั่นห้ามบักหลายอย่างต้องเฮ็ดตามคำสั่งพ่อบ่พ่อพ่อนี่วาดแผนว่าการไว้ให้เรียบร้อยแล้วเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่ตามคำที่พ่อเว้าซึ่งตัวพ่อคิมเองก็เผารูปแม่ไว้เบิดถิ่มเบิดค่ะบอกแม่มั่วผู้ชายค่ะอีซ้ำซ้อนซึ่งตัวคิมเองก็มีแค่รูปแม่รูปเดียวละพี่น้องพอแต่คิมย่างนำทางไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องมันก็มีผู้ชายนำทางละขายจักบาทบ่สั่นพร้อมสิบังคับโตคิมขึ้นรถค่ะในตอนนั้นน่ะกาก็ผ่านมาพอดีก็เลยเข้ามาซอยไว้ค่ะพี่น้องบอกว่าโอ้ ย ไปตีกันนำเขาอีกละพี่น้องจนบักผู้ชายผู้นั้นหนีไป มันกล้าก็เลยว่าโอ้ยจะแม่นเนาะบ่มีเงินก็บ่ต้องไปเฮ็ดจังซี่แล้วบ่ต้องไปขายโตกูบอกว่ากูบ่เอาเงินแล้ว แล้วก็พาคิมกลับมาเฮือนค่ะ คิมเองก็เลยตัดสินใจหาพ่อบอกว่าอันพ่อเจ้าเชื่อข่อยอีกเทื่อนึงแหน่โอนเงินมาให้ข่อยในล้านหนึ่งบ้านที่นี่โตพ่อเล่าก็บอกว่ามึงสิเอาเงินไปไสวะบักห่านี่มันดูดเงินลูกกูคักๆก็ตัดสายวางไปค่ะ ตัวคิมเองนี่ด้วยความที่พ่อบ่ฟังเหตุผลเลยอะก็สูนเครียดคือกันค่ะ ได้นั่งพอแต่คิมเก็บของแล้วๆก็ลากกระเป๋ามาอูของกานั่นละพี่น้องซึ่งกาเองก็อกหักคือกันเผารูปผู้สาวทิมเบิดคิมเองก็ให้พ่อกันภาพพ่อบ่ฮักกาเองก็โอ้กูจะสิเหลือโตนไผเนาะเหลือโตนมันหลายกว่าค่ะ ก็เลยเอาเบียร์มากินนำกันค่ะ กินไปกินมาก็พอซึมๆนี่ละกาก็บอกว่าข้อยหิวข้าวเด้บัดนี้ อันในตู้เย็นก็บ่มีหยังแย้มก็จับโรตีขึ้นมาอันนี้ละเจ้าจ่ายเงินไว้เรียบร้อยข่อยฮู้ว่าเจ้าน่ะเป็นคนดี เจ้าสิบ่มีมื้ออดตายแน่นอน บ้านที่นี่ก็เลยขอบคุณกาที่ซอยไว้สองลำสองเทื่อคิมก็เลยตัดสินใจบอกว่าอันความฮักน่ะนะเจ้าบ่ต้องไปคิดหยังหลายดอก คนที่เสียใจน่ะ มันบ่แม่นตัวเจ้า มันเป็นผู้สาวเจ้าหลายกว่าที่เสียคนที่เขาฮักเขาอีหลีน่ะไป บ้านที่นี่คิมเสียใจบักหลายที่พ่อบ่ฮักและบ่เข้าใจค่ะ โตกาเองก็จักสิเฮ็ดจั่งใดปลอบใจโดยวิธีการจูบสันตัวพี่น้อง แล้วเรื่องเล่าในตอนนี้ก็ได้จบลงเพียงส่ำนี้พี่น้องไปพบพ้อกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า